ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ປັດຈຸບັນນີ້ຮ້ານ Mini-mart ຫຼືວ່າຮ້ານສະດວກຊື້ ແມ່ນມີຫຼາຍບໍລິສັດມາເປີດຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເຊິ່ງມັນໄດ້ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ ຮ້ານເຫຼົ່ານີ້ແມ່ນເປີດຢູ່ຕາມຈຸດຕ່າງໆ ຕາມແຄມທາງຢູ່ພາຍໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາໄປເຊັກເບິ່ງລາຄາສິນຄ້າຢູ່ໃນແຕ່ລະຮ້ານວ່າຮ້ານໃດຂາຍຖືກ ຮ້ານໃດຂາຍແພງ ເຮົາຈະໄປຊື້ສິນຄ້າຊະນິດດຽວກັນ ປະເພດດຽວກັນ ຢູ່ໃນແຕ່ລະຮ້ານ ແລະມາສົມທຽບລາຄາເບິ່ງ ເຮົາມาติดตามชมไปนำกันว่าเป็นจั่งใด
เราจะทดลองอยู่ร้าน Jiffy ก่อนเนาะ Jiffy ส่วนหลายจะตั้งอยู่ตามปั๊มน้ำมันของ พี ที ที
ສິນຄ້າທີ່ເຮົາຈະຊື້ແມ່ນເປັນປະເພດນ້ຳອັດລົມຂະໜາດ ສອງ ລິດ ເຊິ່ງວ່າມັນຈະມີຫຼາຍໆເດເນາະ ທີ່ເຮົາເລືອກໄດ້ກໍຄືເປັນເປັບຊີ ຮ້ານນີ້ເຮົາຈະຊື້ໜຶ່ງຕຸກເນາະ ເປັບຊີ
อันนี้แม่นเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ขนาดสองลิตร
ພາຍໃນຮ້ານ Jiffy ກໍມີສິນຄ້າຫຼາກຫຼາຍຊະນິດເນາະ ເປັນປະເພດອາຫານ ເຄື່ອງດື່ມ ຂະໜົມ ຂອງກິນຫຼິ້ນ ເຄື່ອງໃຊ້ເລັກໆນ້ອຍໆ ນ້ຳຫອມຕິດລົດ ມີຫຼາຍໆຢ່າງ ດຽວເຮົາຈະພາຍ່າງເລາະເບິ່ງພາຍໃນຮ້ານເນາະ ມີຫຼວງຫຼາຍພາຍມາກ ຖືວ່າເຂົ້າມາໃນຈຸດດຽວນີ້ ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍຖືວ່າ ໂອ້ ຫຼາຍເດ້ ເກືອບວ່າພຽງພໍ ບໍ່ຕ້ອງໄປໝ່ອງອື່ນເລີຍກໍໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ບະໝີ່ກໍມີ ປະເພດເຄື່ອງດື່ມເພິ່ນກໍແຊ່ເຢັນໃສ່ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ບັກໃຫຍ່ ມັກປະເພດໃດກໍສາມາດຈັບເອົາໄດ້ເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍໄປຈ່າຍເງິນໜ້າເຄົາເຕີ ປະເພດເຄື່ອງດື່ມມີຫຼາກຫຼາຍຊະນິດ ສິນຄ້າສ່ວນຫຼາຍກໍມາຈາກໄທເນາະ ຜະລິດຈາກລາວເຮົາກໍມີຄືກັນ ອັນນີ້ໄຟສາຍ ພວງກະແຈ ອັນນີ້ໂຊນຂາຍແປງສີຟັນ ຢາສີຟັນ ຈະ ຈະແຍກເປັນໂຊນເປັນໂຊນໄວ້
สิบสองบาท ได้แล้วเนาะ เออ มีมีใบบิลแล้ว ขอบใจ ไปห้านหนึ่งละ
ถามว่ามีถามว่ามีเงินอยู่บ่มี
ได้มาแล้วเป๊ปซี่ขนาดสองลิตร ตุกสองลิตร ราคา สิบสองพันกีบอยู่ที่ห้าง Jiffy
ຮ້ານຕໍ່ໄປຂອງເຮົາກໍຄືຮ້ານ Mini big C
ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ห้างบิ๊กซีเป็นห้างที่สองของเรา เราจะไปตามหาเป้าหมายเบิ่งราคาสินค้าของเรา อ่าเจอแล้ว อยู่นี่เนาะเป๊ปซี่ อ่า เปลี่ยนสีน่าจะราคาคือกันเนาะ ลองเบิ่งร้านนี้เท่าใด เราจะเปลี่ยนสีมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็เป็นคล้ายๆกันแหละ ต่างแต่เปลี่ยนสีซื่อๆ เป๊ปซี่มิรินดา ขนาดสองลิตรคือกัน ทานี้ สิบสอง มิรินดาเป๊ปซี่
มันทุ่งยางง่ายทั้งหมดแล้ว จับเอาได้บอก
อาจจะได้ สิบสอง สองลิตร เป๊ปซี่ก็ราคาเดียวกันเนาะ มิรินดา สองลิตรกับราคาสิบสองพันส่ำกัน ท่านผู้ชมนี่เป็นห้างที่สามนี่แม่นห้าง world mart world mart ก็เป็น mini mini-mart อีกแห่งหนึ่ง ใส่ผ้าปิดปาก ขอถ่ายหน่อยเด้อ ซื้อเครื่องสบายดี เราซื้อเครื่องกัน โอ้มีเสียงเพลงพอ โอ้ห้างเนี่ยเครื่องกันหลายเนาะ อันอันนี้ตุก สองลิตรปะ ฮะ เออแม่น ตุกสองลิตรนี่เนาะ ตัวนี้ สองลิตร คือกันเนาะมิรินดาหรือว่าเป๊ปซี่ขนาดที่ขนาดสองลิตรคือกัน ก็ ใช่ครับ
ຮ້ານທີສີ່ເຮົາຈະມາຊື້ຢູ່ຮ້ານໂຊກໄຊ
อันนี้ร้านโชคไซเนาะเราจะมาเบิ่งร้านโชคไซนี่ ราคาเท่าใดเป๊ปซี่ ห้ามถ่ายรูปบ่นี่ บ่แน่ใจเนาะสงสัย อันนี้แม่นด้านในของร้านโชคไซเนาะก็คล้ายๆกับร้านอื่นๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปเช็คบิลจักหน่อย เป๊ปซี่ สิบสอง ได้มาแล้วโศกไส้ โศกไส้กับสิบสองพันคือกันเนาะท่านผู้ชม สรุปแล้วก็ราคาเป๊ปซี่สองลิตรเอ่อหรือว่าน้ำอัดลมสองลิตรนี่ แต่ละห้านเนาะ บ่ว่าสิเป็น Mini mart หรือว่าห้านน้อยทั่วไป ก็ราคาเดียวกันเนาะคือ สิบสองพัน กีบ อันนี้แม่นอยู่ห้านโศกไส้ Sokxay mini mart ยังมีหลายห้านอีกเนาะที่ว่าเราบ่ได้ไป ก็ หลังจากที่ไปมาสี่ห้านแล้ว แต่ละห้านเนาะน้ำอัดลม ขนาดสองลิตร ก็ราคาเดียวกันคือ สิบสองพัน กีบ เราคิดว่าแต่ละห้านก็น่าสิราคาส่ำกันคือ สิบสองพัน กีบ